ถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ฉลองวันเกิดกันเนาะไหนๆมาโคราชทั้งทีก็ขอแวะมาไหว้ย่าโมหน่อยกันละกัน คือเราไหว้ย่าโมแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอลุ้นลอตเตอรี่กันดีกว่าแผงนี้ถูกรางวัลที่1ป้าบอน้ำโค้กแก้วนี้15 บาท แก้วใหญ่นะนี่จ้าชุดบอกเลยว่าชุดนี้แพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่ซื้อมานะคะเกือบ 1,500 ซื้อจากเซ็นทรัลไม่เคยใส่เลยสักครั้งแกมาลองชุดกันจ้าแล้วก็จะมีคลิปวันเกิดก็คิดว่าน่าจะเอาเป็นธีมสีแดงก็ชุดออกแบบมาสำหรับผู้หญิงไหล่เล็กกระเทยเขาไหล่กว้างจ้าตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปโปรไฟล์กันเลยกับฉากแรก แต่งงานปะ
อันนี้เหมือนซุ่มแต่งงานอ่ะ
Morning เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ฉลองวันเกิดกันซึ่งวันนี้สตูที่เราจะไปถ่ายนะคะอยู่ที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่โคราชกันค่ะไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนลุคเป็นยังไงเนาะสำหรับรูปโปรไฟล์ใหม่ ตอนนี้เรามาถึงที่โคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะขับผ่านเซ็นทรัลโคราช
เซ็นทรัลยังบ่เปิด
อันนี้มันเครือเดอะเบย์ถือกันบ่เครือเป็นคอนโดเครือเซ็นทรัลปะ
เอสเซนหรือเปล่าคุณอาเขตตึกญี่ปุ่นก็มี
ว้าว
ติดกันอยู่นะ
เซ็นทรา
โรงแรมเซ็น
หรูเนาะเซ็นทรัลนี่เป็นการมาโคราชจริงจังรอบสองแต่ว่ามารอบแรกก็ไม่ได้จอดใส่เดไปแค่แบบเดอะมอลล์ อุ้ยรู้ว่าแค่เซ็นทรัลก็รู้แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะเพราะตอนนี้ 9:30 นเราค่อนข้างที่จะมาถึงเร็วหน่อยนะคะวันนี้
อุ้ยเซ็นทรัลมียามาซากิบอก
คือ โคราชมี3ห้างเนาะเซ็นทรัลเดอะมอลล์แล้วก็เทอร์มินอลแต่วันนี้เรานัดสตูไว้เที่ยงตอนนี้คือ 9:30 นเพราะฉะนั้นเราถึงเร็วเราก็จะไปที่ center หลักของ เมืองโคราชนั่นก็คือเดี๋ยวจะไปไหว้ย่าโมก่อนนะคะทุกคนตอนนี้มาถึงที่อนุสาวรีย์ย่าโมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้เพื่อขอพรกันดอกไม้เฉยๆก็จะชุดละ20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วค่ะไป ตอนนี้เราก็มาถึงอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันดับแรกเลยคือนี่ไปซื้อดอกไม้นะคะเพื่อมากราบไหว้บูชาท่านเนาะไหนๆมาโคราชทั้งทีก็ขอแวะมาไหว้ย่าโมหน่อยกันละกันเนาะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้กัน คือว่าจะถ่ายรูปนะคะแต่ว่าเรามาตอนเช้าเนาะพระอาทิตย์มันมาฝั่งนี้ถ้าถ่ายออกมามันจะย้อนแสงมากเพราะฉะนั้นถ้ามาตอนบ่ายพระอาทิตย์จะอยู่ข้างหลังพอดีนะคะแล้วก็จะสาดเข้าตรงนี้พอดีก็จะถ่ายรูปได้สวยนั่นเอง คือถ้าใครจะมาก็มาถ่ายช่วงบ่ายก็จะสวยมากคือเราไหว้ย่าโมแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอลุ้นลอตเตอรี่กันดีกว่า
ระวังจะเฮงๆลูก หนึ่งใบสองใบ
มีแต่380ไม่มี38ไม่มี382 382มีไหมคะ วันนี้ 383
นี่ป้ามีอยู่ใบหนึ่ง
นี่ไง382
แผงเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งจ้า
แผงนี้ถูกรางวัลที่1ป้าบอก
ไม่ใช่นี่
แข่งป้าเลย
อ๋อแผงนี้
ของป้าเลขยัดเขาอะเอายัดเยียดไป
มายัดเยียด
อ๋อ
สักใบลูกนี่เขายัดเยียด
เอาเลยลูกเฮงเฮง
แต่ของป้านะขอเข้าบ้างนะ
3 1
คิวต่อไป
2
มาแต่ไหนกัน
มาจากขอนแก่นค่ะ
โอ้ สาวขอนแก่นสวยๆดีนะ
แกนอ้าวแกง
ขอบคุณค่ะโอเคได้มาแล้วนะคะขอรางวัลที่1ตอนนี้นะคะเราก็คือไหว้ขอพรกับท้าวย่าโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้คือประเด็นเรานัดสตูไว้เที่ยงนะคะแล้วตอนนี้ 10 โมงตรงมันเหลือเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ไหนดีเพื่อรอเวลาเพราะว่า เขาให้เราไปถึงก่อนเวลาประมาณ15 นาทีเนาะซึ่งระหว่างนี้ก็คิดอยู่ว่าจะไปห้างดีไหมหรือว่าจะไปกินข้าวที่ไหนมาดูกันว่าเราจะไปต่อที่ไหนของโคราชดีขึ้นมาขึ้นมาจ้า เอางี้เราจะไปกันไหนเราจะไปไหนกันต่อ <laughs> คือมันเหลือเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมงอะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Terminal 21 แล้วนะคะเพื่อที่จะมากินข้าวเนาะเรามีเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก่อนที่จะไปถ่ายรูปที่สตูเนาะระหว่างนี้ขอเดินหา food court ก่อนเพราะว่าไม่เคยมาเหมือนกันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ถูกมากแกเขามีอะไรนะ หอไอเฟล
หอไอเฟล
จากที่เราถาม ChatGPT นะคะเขาบอกว่า food court จะอยู่ชั้น 4 ตอนนี้เราอยู่ชั้น 4ส่วนมากที่เห็นจะเป็นร้านอาหารแบบเป็นร้านอะไม่ใช่ food court มาดูว่าฉันจะตามหา food court เจอ ช้าหรือเร็ว food court ปะ
เออ
เดินทางมาไกลนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกินอะไรที่ประหยัดประหยัดเงินกิน food court ละดีสุดแล้ว อาหารไม่แรงนะ35 45ได้กินอะไร ฉันอยากกินยำมาม่า จะได้อะไรนี่ก็คือหน้าตาเมนูอาหารที่เราได้อยู่ที่ศูนย์อาหารเทอร์มินอลนะคะข้าวมันไก่38 39 บาทข้าวมันไก่ทอดนะคะแล้วก็ยำมาม่าอีก35 บาทราคาที่นี่น่ารักมากเป็นมิตรกับแบบนักศึกษาอย่างเราสุดๆมาเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าว่าเป็นยังไงเอางี้ข้าวมันไก่ทอดกิน
สูอยากกินนะอยาก
ใช่ยำน่าอร่อย และ ขออนุญาตชิมยำก่อน
กล่องคือมัวแท้
น้ำ
ของแดงหรือเปล่า
เอาอย่างของมึงอ่ะ
เออเอาไว้นั่นแหละ แอะเผ็ด มันอร่อยนะแต่มันเผ็ดแล้วก็ลวกเส้นยังไม่นุ่มเท่าไหร่แต่ก็อร่อยน้ำโค้กแก้วนี้15 บาท แก้วใหญ่นะ
มันก็ถือแพงอยู่นะ
อาหารถูกอยู่ ใน food court นะถูก
ขนาดเป็น
แต่ว่ากูน่าจะซื้อราดหน้าแทนข้าวมันไก่กูรู้สึกอยากกินราดหน้ามากกว่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใส่ชุดไม่สวยนะกินข้าวเยอะ กินเลยกินเลยเมื่อกี้มีคนมาทักด้วยแบบใช่ดาว TikTok ไหม
เพื่อนเป็นนั่นเหรอ
เขาเป็นนักศึกน่าจะเป็นนักศึกษานะ
ราชภัฏโคราช
ไม่แน่ใจแต่ว่าก็เป็น feel นักศึกษา
แม่หมู่กูบอกว่า
เขาบอกว่าตัวจริงสวยมากเขาสั่ง
อยู่ในเมือง
สวยไหมชมกูหน่อยก็ไม่ได้
รู้จักกู
สวยน้อยกว่ากู
แพนกล้องให้เบิ่ง อันนี้คือยังไม่แต่งหน้านะคะ อันนี้แต่งแล้วหรอ แต่งได้เท่านี้อ่ะ เดี๋ยวรอกูแต่งหน้าเสร็จก่อนจ้ะ ตายหมด
กูแต่งหน้าของ
ก็ยังสู้ฉันไม่ได้ เดี๋ยวกูแต่งหน้าเข้าก็ทุกคนตายหมด คือการถ่ายรูปโปรไฟล์วันนี้เรามีการเตรียมชุด มีแบบเตรียมชุดตัวเองมาด้วย แต่ว่าจริงๆหลักๆเราก็จะมาใช้ชุดจากสตูโอเค ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกบัตรคืนตังกัน มาดูว่า 400 เราจะเหลือกี่บาท 114 บาท เย้ แสดงว่าเราใช้เงินกินข้าวไปประมาณเกือบ 300 อ่ะ ไปค่ะ เดินต่อ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่สตูกันเนาะ เพราะว่าไปถึงก่อนเวลามันย่อมดีกว่าไปถึงเลทนั่นเอง ตอนนี้เรามาถึงกันที่ สตูดิโอเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราเตรียมมาเองเนาะป้าปะนี่จ้าชุดบอกเลยว่าชุดนี้แพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่ซื้อมานะคะ เกือบ 1,500 ซื้อจากเซ็นทรัลไม่เคยใส่เลยสักครั้ง ก็เลยถือโอกาสเอามาใส่ถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ที่นี่พอดีนะคะ ซึ่งโปรที่เราจองไว้ก็จะเป็นราคา 3,599 บาท สามารถแต่งหน้าแต่งผมแต่งหน้าทำผมได้1ลุคนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดได้ไม่จำกัด แล้วก็เลือกธีมได้2ธีม ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ไปลองชุดกันดีกว่าว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรถ่าย แกมาลองชุดกันจ้า ชุดก็เยอะอยู่นะ เราจะเอาอะไรดีอ่ะ คือหลักๆวันนี้เราจะถ่ายรูปโปรไฟล์นะคะ ก็จะมีชุดที่เราเตรียมมาจะใส่ถ่าย แล้วก็จะหาชุดจากทางร้านใส่ถ่ายด้วย แล้วก็จะมีคลิปวันเกิด ก็คิดว่าน่าจะเอาเป็นธีมสีแดง แดงขาวมันค่อยแรง เรามีเวลาเลือกชุดอีก 25 นาทีนะ เพราะว่าตอนเที่ยงตรงเราจะเริ่มแต่งหน้า เพราะว่าเราดิวไว้ตอนเที่ยง ใช่ คือรูปโปรไฟล์ปัจจุบันนี้มันเป็นชุดสีดำ ก็เลยแบบไม่อยากเอารูปโปรไฟล์ใหม่เป็นสีดำ
สีฟ้าสวย
ชุดไหนล่ะแม่ที่จะสวย อ่ะ ชุดนี้ เราลองไหม เขาให้ลองได้นะ คือฉันใส่ไม่เป็นนะ จากฮูได้เป็นฮูได้ กูต้องเอามือเอาหัวเอาใส่ อันนี้ต้องฟิโลเน่ละมุนแน่ แต่สวยนะ ดูลูกคุณหนู คือเราสามารถเปลี่ยนชุดได้ไม่จำกัดนะคะ เราเลือกชุดที่อยากใส่ได้เลย เพราะว่าเราแต่งหน้าเสร็จเรามีเวลาถ่าย แล้วก็พยายามถ่ายให้มันคุ้ม ก็ชุดออกแบบมาสำหรับผู้หญิงไหล่เล็กกระเทยเขาไหล่กว้าง
ได้นะ
อ่ะ เห็นแววไหม
ได้แวว
มา เดี๋ยวเรามาสรุปชุดที่เราได้นะคะ มีทั้งหมด อันนี้นับเป็น1ชุดเนาะ 1 2 3 4 5 6 ชุด 7 กับชุดที่เตรียมมา มาดูว่าจะ complete กี่ลุค ไปแต่งหน้าแต่งตัวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้าเพื่อถ่ายลุคแรกกันสำหรับรูปโปรไฟล์ สดานี่ค่ะ คือชุดที่เราเตรียมมานะคะ แต่ว่าตรงนี้ใส่ไม่เป็นนะคะ ก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อน ไปเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากัน วันนี้เราขอใช้ reference พี่แนนนะคะ ในการแต่งหน้า สดาตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปโปรไฟล์กันเลยกับฉากแรกไป ตามขึ้นมา ตามมา
两袖清风坐，一阴一阳之谓道，紫气东来。明码标价的那些物。
ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเซต2นะคะ ก็คือจะ
เขา น่าจะ
ถ่าย birthday cake นั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
มันเป็น เดี๋ยวขอนั่งดูไหม Everyone it's my birthday ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่เซตสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเซตวันเกิดกับชุดสุดท้าย ชุดนี้จริงสองชุดในเซตวันเกิดเนี่ยก็ไม่ต่างกันก็คือธีมแบบแดดแรงฤทธิ์ เรารู้ว่า <laughs> ชุดที่ใส่ก่อนหน้า
โอ้ยอันนี้เหมือน
แต่งงานปะ
อันนี้เหมือนซุมแต่งงานอ่ะ
ไปค่ะเริ่มถ่ายนะคะเซตสุดท้ายของวัน ตอนนี้นะคะถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมภาพขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะคะคือตอนนี้เราลุ้นอยู่ว่ารูปที่จะไปใช้เป็นโปรไฟล์นะคะมีทั้งหมดชุดสีขาวเนาะเป็น feel สูทขาว สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีขาวแบบลูกคุณหนูมี4ชุด มาเราลุ้นกันว่าเราจะใช้รูปไหนในการขึ้นโปรไฟล์ใหม่นะคะจาก4ชุดนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเลือกรูปนะคะหนึ่งในรูปที่เราถ่ายไปทั้งหมด เพื่อให้ทางร้านนะคะ retouch ให้เนาะเลือกยากมาก อ่ะดูด้วยกันนะ อันนี้รูปแรกที่เรา ถ่ายไว้เนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราเตรียมมาเองนะคะนี้เป็นรูปที่2รูปที่3รูปที่4รูปที่5 6 7 8 9อ่ะอันนี้เราตัดได้ อันนี้ตัดก่อนเพราะว่าดูไม่ชายจากทุกรูปที่เลื่อนมามันดูไม่เด่น อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ตัดออกก่อนเพราะว่ามันดู ทื่อไป มันดูแบบ อ่ะสีชมพู
สีชมพูเมื่อกี้อะ มันเป็นตะขึ้นปกบ่ได้ไหม
โพสต์ลง Facebook ได้ IG ได้ว่า
เพราะปกมันเป็นวงกลม
อันนี้สวย
เอออันนี้สวยอีหลี
ใช่เพราะว่าอันนี้มันสวย
กูให้นะ
ให้ไหม
ให้กูให้อันนี้
อ่ะเทียบกันกับอันนี้ดีต่างกันตรงไหนอะระยะ
อันนี้ดูจอย
ต่างจากระยะ
เอออันเนี้ยสวย
อันไหน
อันนี้อะ
ใช่ไหม อ่ะทำไมอันนี้หน้าเรียวอ๋อฉันยิ้มอันนี้ยิ้มกว้างกว่าก็เลยดูแก้มออก เอาไงดีอ่ะอุ้ยเลือกยาก แต่ว่าเซตนี้สวยนะถ้าเทียบรูปนี้กับรูปนี้
อันนี้เลียวอันนี้เลียว
อันไหนสิเลือกก่อนคืออันนี้มันจะมีความเซ็กซี่หน่อยๆมันก็
เสื้อฟ้า กูให้เสื้อฟ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ แล้วก็ถ่ายรูปและวิดีโอคอนเทนต์สำหรับวันเกิดที่จะถึงในอีก 1 สัปดาห์เนาะเหนื่อยมากวันนี้ก็คือถ่ายสรุปเลยวันนี้เราก็คือถ่ายไปกันทั้งหมด 2 ธีมนะคะธีมแรกก็คือจะเป็นธีมโปรไฟล์เนี่ยใส่ชุดไปทั้งหมด 4 ชุดนะคะในธีมแรก ส่วนธีมที่2ธีมวันเกิดนั้นก็คือใส่ไปทั้งหมด 2 ชุดเนาะตอนนี้ก็คืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเราจะได้ภาพทั้งหมด ส่วนภาพที่ทางร้าน retouch ให้ก็คือรอไม่เกิน 7 วันนะคะ ตอนนี้คือขอตัวกลับขึ้นรถก่อนนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับขอนแก่นเพราะว่าวันนี้เรามาเช้าเย็นกลับเนาะไป ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับขอนแก่นเนาะตอนแรกว่าจะไปแวะปราสาทพนมวันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันบ่าย 3และถ้าแวะก็น่าจะควันถ้าแวะก็น่าจะถึงบ้านค่ำเนาะเราก็เลยตัดสินใจไม่แวะนะคะ ก็คือตรงดิ่งกลับขอนแก่นเลย ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลาจะได้6 โมงเย็นตรงเป๊ะเลย คือเอางี้นะ เราออกจากเนี้ยประมาณเกือบ7 โมงเนาะ ตอนนี้6 โมงเย็น ใช้เวลาประมาณ 11 ชั่วโมงเลย ในการไปถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่วันนี้ อันดับแรกเลยคือขออนุญาตล้างหน้าก่อนนะคะ เพราะว่า มันเป็นการแต่งหน้าที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็จัดเต็มนิดหน่อยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลบเมคอัพเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ได้กันดีกว่าค่ะทุกคนไป และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรูปที่เราได้มานะคะ จากการไปถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่วันนี้เนาะทั้งหมด 4 รูปนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 4 ลุคกันเลย ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันว่าควรจะเอารูปไหนนะคะ เปลี่ยนโปรไฟล์ในวันเกิดของเราดีเนาะยังไงวันนี้ก็จะขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย